ฉันปีนขึ้นไปบนปราสาทโปเอนารี ด้วยใจที่เต้นระรัว รู้ดีว่าที่นี่คือซากปรักหักพัง ที่วลาดเทเปส หรือวลาดนักเสียบ เคยใช้เป็นป้อมปราการ เขาว่ากันว่าเขาสังหารศัตรูและคนทรยศอย่างเหี้ยมโหด จนลานด้านล่างกลายเป็นทุ่งศพ บันไดหินที่ทอดยาวดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด ทุกก้าวที่ฉันเหยียบลงไป ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยียบที่ต้นคอ เหมือนมีใครกำลังจ้องมอง ฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ลม แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกมันกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันหยุดพักเพื่อสูดหายใจ จังหวะนั้นเองที่ฉันเห็นเงาตะคุ่มคล้ายคน สวมผ้าคลุม เดินสวนทางฉันลงไปตามบันได มีใครอยู่ตรงนั้นไหมคะ ฉันถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่ตอบกลับมา ฉันรีบปีนขึ้นไปต่อ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวมันกัดกินหัวใจฉันมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งฉันไปถึงยอดปราสาท ฉันมองลงไปด้านล่าง เห็นภาพลางๆของทุ่งศพที่ว่ากันว่าเคยมีอยู่จริง ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู เจ้ามาที่นี่ทำไม ฉันหันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นใคร ฉันรู้แล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ฉันควรอยู่ ตำนานของวลาดนักเสียบไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า ที่ปราสาทโปเอนารีแห่งนี้ วิญญาณของเขายังคงวนเวียน และพร้อมจะต้อนรับผู้มาเยือนที่ไม่ได้รับเชิญ